อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ผมสุธีสอนสวรรค์เป็นคณะกรรมการฝ่ายพัฒนาและสงเคราะห์สัปบุรุษมัสยิดกุฎีช่อฟ้าครับ
ผมฮัจยีซีฮับบุดดีนหรือมานิตศรีสมานเป็นกรรมการมัสยิดกุฎีช่อฟ้าฝ่ายเหรัญญิกครับ
ผมฮัจยีอิมรอนกระจ่างพัฒน์เป็นกรรมการมัสยิดกุฎีช่อฟ้าดูแลเรื่องของชุมชน
ครับก็สำหรับสัปบุรุษมัสยิดกุฎีช่อฟ้าเรานะครับมีจำนวนมากเพราะว่าเป็นมัสยิดใหญ่ในชุมชนสัปบุรุษก็มีความหลากหลายนะครับความเป็นอยู่ของเราเนี่ยนะครับเราก็มีทั้งคนที่ มีเศรษฐกิจดีแล้วก็มีฐานะที่ยากจนมีคนที่ต้องการความดูแลคนที่มีความพร้อมในการที่จะช่วยดูแลเพราะฉะนั้นหลากหลายมากในมัสยิดกุฎีช่อฟ้าเราครับ
มัสยิดกุฎีช่อฟ้านี้เป็นชุมชนใหญ่เป็นชุมชนเก่าแก่มีประมาณ สองพัน ครอบ หนึ่งพันสองร้อย ครอบครัวประมาณ ห้าพัน คนชุมชนนี้อยู่กันแบบสมานฉันท์มีพหุธรรมชุมชนของมัสยิดนี้เรามีการเอื้ออาทรกันดูแลเด็กที่มาจากต่างจังหวัดมาเรียนหนังสืออะไรต่างๆเศรษฐกิจตรงนี้มันก็ทำให้เศรษฐกิจในชุมชนน่าอยู่ครับ
มีจำนวนมากพอสมควรนะครับที่จะต้องใช้ระบบการกู้ยืมมาใช้ ไอ้ นอกระบบก็มีพอสมควรอยู่นะครับที่จะต้องเพราะว่าเขาจะต้องเอามาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันหรือว่าในการประกอบอาชีพอะไรต่างๆ iBank เนี่ยแหละครับที่เข้ามาแนะนำให้ความรู้ให้รายละเอียดต่างๆ ซึ่งคณะกรรมการมัสยิดเองเนี่ยเราก็นำมาเข้าที่ประชุมเพื่อพิจารณาพอเราเข้าที่ประชุมพิจารณาแล้วเนี่ยเราเห็นว่าโครงการนี้เนี่ย มันสามารถที่จะเป็นประโยชน์กับสัปปุรุษเราที่เขาต้องการการดูแลต้องการ เงินทุนมาในใช้ในการประกอบอาชีพหรือในชีวิตประจำวันเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่า น่าจะรับโครงการนี้ไว้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการมัสยิดโครงการนี้มันมันเกิดประโยชน์กับสัปปุรุษเราอย่างแท้จริงซึ่งคนที่เขายากลำบากต้องการการช่วยเหลือต้องการเงินทุนไปใช้ในการ ประกอบอาชีพอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะได้รับการช่วยเหลือแล้วก็สามารถที่จะนำไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์กับ ครอบครัวเขาเพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นตัวแทนของสัปปุรุษเนี่ยนะครับก็ควรที่จะพิจารณา ให้ให้เกิดประโยชน์กับสัปปุรุษอย่างแท้จริง
คือโครงการซื่อสัตย์เนี่ยมันก็ตอบโจทย์กับชุมชนว่าชุมชนที่ยังขัดสนอยู่ก็สามารถนำเงินตรงเนี้ยไปเพื่อการลงทุนได้ แล้วก็คนที่ ยากไร้ก็สามารถที่จะเอาไปพึ่งพาครอบครัวได้และก็นำมานำสู่ ให้กับครอบครัวตรงนี้แล้วก็สู่กับสังคม
การที่เราเข้ามาเป็นกรรมการมัสยิดเนี่ย เราก็ต้อง มีความเสียสละอยู่แล้วเราต้องการที่จะเข้ามาเป็นตัวแทนในการดูแลสัปบุรุษของเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่มีอะไรที่มันเป็นประโยชน์เนี่ยเราก็ต้องพิจารณาแล้วก็ต้องเข้ามาแบกรับส่วนหนึ่งอยู่แล้วแต่ว่าเราจะทำไงให้การแบกรับของเราเนี่ยมันเป็นไปตามหลักของศาสนาเป็นไปอย่างมีคุณภาพอันเนี้ยเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะฉะนั้นเราเราคำนึงถึงผลประโยชน์ของสัปบุรุษเราเป็นเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ถ้าถามเรื่องกังวลนี่ฮะทำงานมาสี่สิบกว่าปีอยู่ตรงนี้ก็ต้องมีหนาวมีร้อนมีทั้งสิ่งทุกอย่างแต่เรามีระบบการป้องกันมีระบบการดูแลตรงนี้ นะครับมาเพราะว่าถามว่าชุมชนและชุมชนเนี่ยมีทั้งคนที่ทำงานแล้วก็มีคนที่รอรับผลประโยชน์ เราในเมื่อเป็นคนทำงานคนรับผลประโยชน์เนี่ยเราก็ต้องดูว่าคนที่รับผลประโยชน์เนี่ยสามารถจะส่งคืนได้ไหมสามารถที่จะใช้กลับคืนได้ไหมครับ อยากให้มัสยิดในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาซึ่งเคยทำงานเพื่อกองทุนสังคมด้วยกันเนี่ยเข้ามาทำงานเพื่อมัสยิดซื่อสัตย์อีกสักครั้งหนึ่งเพื่อประโยชน์กับสังคมและชุมชนแต่ละชุมชนครับ